คุณผู้ชมฮะวันนี้พี่วิทย์จะพาไปดูเรื่องของรถ EV หรือว่ารถไฟฟ้านั่นเอง
ค่ะ
วันนี้ประเทศไทยบอกโอ้โห จัดแบบรถแลกแจกแถมกันเลย
ค่ะ
แล้วก็เป็นนโยบายของรัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสินด้วยรายละเอียดเป็นไงไปติดตามกับดร.วิทย์สิทธิเวคินได้เลยฮะ
สวัสดีค่ะ
ยิ่งวันความนิยมของยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ PHEV แบบ BEV นะครับหรือแบบ
ครับ
HEV นะครับเดี๋ยวก็อธิบายทีหลังว่าคืออะไรนะครับยิ่งวันยิ่งเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับแต่ปัญหาคือณเวลานี้การเติบโตของยานยนต์เหล่านี้เกิดจากแพ็กเกจการให้การสนับสนุน EV 3.0 และ 3.5 ครับ คำถามก็คือว่านะครับที่เติบโตมาแบบนี้ส่วนหนึ่งต้องยอมรับภาครัฐนะครับเล่นบทบาทสำคัญในการผลักดันด้วย
นายกเศรษฐาก็ย้ำนะคะว่าจะสนับสนุนเครื่องยนต์ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าอุตสาหกรรมรถไฟฟ้า EV เนี่ยไทยถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็เป็นหน้าที่หลักของรัฐบาลที่จะเชิญให้เขามาลงทุน
ยานยนต์ที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆโดยปกติแล้วนะครับคนอาจจะไม่ค่อยกล้าซื้อนักสักเท่าไหร่โดยเฉพาะเทคโนโลยีนั้นมีราคาสูงไปกว่าเทคโนโลยีเดิมที่คุ้นเคยอยู่แล้วและราคาอาจจะต่ำกว่าด้วยสาเหตุนี้ครับหลายปีที่ผ่านมารัฐบาลเองจึงพยายามให้แพ็กเกจเป็นมาตรการในการให้การสนับสนุนเพื่อให้ยานยนต์ไฟฟ้านี้เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาที่บ้านเราได้ในราคาที่ถูกลงครับ หนึ่งในวิธีการก็คือว่าแบบนี้ครับเป็นการเซ็นสัญญานะครับ FTA อาเซียนกับจีน จีนเองเป็นผู้ผลิตรถไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดของโลกเลยนะครับถ้าหากว่ามีการนำเข้ามาประเทศเราได้ในราคาที่ถูกก็จะทำให้รถไฟฟ้าเองนั้นสามารถที่จะสร้างพื้นฐานจำนวนยอดขายจำนวนหนึ่งได้ในประเทศไทยก่อนที่พวกเขานั้นจะลงทุนในการประกอบยานยนต์ในประเทศซึ่งสิ่งนั้นเองเราก็จะเห็นว่ายานยนต์ไฟฟ้าที่ทะลักเข้ามาจากจีนในล็อตแรกนะครับต้องบอกว่าเป็นยานยนต์ที่ถูกนำเข้ามาจากประเทศจีนในราคาที่ค่อนข้างจะย่อมเยานะครับเพราะว่าไม่เสียภาษีศุลกากรตามหลักการ FTA นะครับในขณะเดียวกันยานยนต์ของจีนเองหลายแห่งนะครับก็ได้มีการประกาศแล้วก็ซื้อพื้นที่ในการที่จะลงทุนเปิดโรงงานในประเทศไทยพูดง่ายๆช่วงแรกนำเข้ามาเพราะว่าอยากที่จะให้คนไทยเริ่มใช้จากนั้นพอคนไทยเริ่มใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ผลิตภายในประเทศก็จะได้ต่อเนื่องไปได้ อย่างไรก็ตามครับในส่วนนี้ต้องบอกว่าเรื่องยานยนต์จีนก็ส่วนหนึ่งครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเลยที่เราต้องตระหนักครับก็คือว่ายานยนต์เหล่านี้เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับในเบื้องแรกไม่เสียภาษีในการนำเข้า2เองนะครับก็คือการที่ยานยนต์พวกนี้เนี่ยมีการใช้เม็ดเงินจากทางภาครัฐในการสนับสนุนนะครับซึ่งสิ่งนี้เองบางคนก็อาจจะมองครับว่าทำแบบนี้จะทำให้โครงสร้างภาษีบ้านเราเนี่ยยุบลงไปดังนั้นอีกหนึ่งทางเลือกครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ บ้านเราเองถือเป็นพื้นที่นะครับของการผลิตยานยนต์ที่เป็นแบบสันดาปภายในมานานพอสมควรแล้วถ้าเกิดว่านะครับประชาชนส่วนหนึ่งอาจจะมองว่าในช่วงเปลี่ยนผ่านแบบนี้นะครับเราหันไปใช้รถที่เป็นสันดาปภายในอยู่แน่นอนว่าอาจจะไม่ได้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเท่ากับยานยนต์ไฟฟ้าหรือหันไปใช้รถไฮบริดซึ่งเป็นการตอบโจทย์ในส่วนกลางแล้วส่วนนี้เองก็น่าจะสามารถที่จะสร้างสมดุลในช่วงระยะเปลี่ยนผ่านที่ประเทศไทยจะเปลี่ยนผ่านจากยานยนต์สันดาปภายในไปสู่ยานยนต์ไฟฟ้า 100% ได้ซึ่งส่วนนี้แหละครับคำว่า transition period ช่วงเปลี่ยนผ่านมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ว่าเราจะเปลี่ยนผ่านอย่างไรให้อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยทั้งที่เขาเคยลงทุนที่บ้านเราแล้ว สถานภาพทางการคลังที่ไม่ต้องใช้นะครับภาระงบประมาณของรัฐในการอุดหนุนในขณะเดียวกันสามารถเป็นแรงส่งให้ยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคตนั้นเติบโตได้อย่างแข็งแรงครับ
ขอบคุณพี่วิทย์นะคะ โลกเปลี่ยนไปทุกวัน